เป็น ต้นอชปาลนิโครธเป็น
खुले है अभी खोल
สถานที่นางสุชาดาได้มา ขอพรสองประการคือ ให้มีสามีตระกูลเสมอกัน ขอ มีบุตรเป็นผู้ชาย นางจึงได้ สมปรารถนา นางก็จะได้มา บวงสรวง เทวดา ได้นำข้าวมธุปายาสมาแต่พระโพธิสัตว์ได้ เสด็จประทับ มาจากดงพระสิริ ซึ่งจากนี้ไป 5 กิโลพระองค์ก็ได้มาแล้วก็ได้ ประทับนั่งตรงนี้ นางก็นึกว่าเป็น เทวดาบอกว่าให้ บวงสรวง องค์ก็บอกว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาไม่ได้เป็น เทวดาแล้วก็นางจึงได้ ถวายข้าวมธุปายาสแล้วก็ได้ ให้กำลังใจแก่ พระโพธิสัตว์ว่า ความปรารถนาของข้าพเจ้าสำเร็จก็ขอความปรารถนาของ พระองค์ ได้สำเร็จ องค์จึงได้ เสวยข้าวมธุปายาส 49 ก้อนจากนั้นก็ได้นำถาดไปลอย ที่ท่าน้ำ เมื่อนางสุชาดากลับไปก็จึงได้ เรียกว่า ได้ มอบสมบัติให้แก่ คนใช้นะครับนางก็ได้ไปเมืองกาสี ไปฟังธรรมสำเร็จโสดาบันแล้วก็ ลูกชายก็สำเร็จอรหันต์สามีก็สำเร็จเป็นโสดาบัน นั้นเมื่อองค์สมเด็จเมื่อบริษัทอธิษฐานลอยถาดเสร็จแล้วพระองค์ก็จึงได้ ไปนั่งอยู่ที่ต้นอชปาลนิโครธภูยากุศะ9 กรรมนะครับแล้วก็ได้ อธิษฐาน ถ้าเราจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมมา เราอธิษฐานว่าเราจะเสด็จนั่งตรงนี้ไม่ถ้าไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณแล้วใช้ก็จะไม่เสด็จไปที่ใด ฉะนั้นองค์ก็ได้ นั่งแล้วก็เมื่อจิตใจสงบก็จึงได้พบ ตัวเองได้เห็นตัวเองคือบุเปสานุสติญาณระลึกชาติได้สองคือ จตูปาติญาณเห็นบุคคลอื่นคือเห็นการเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลายสามคืออาสวัคยานเห็นวิธีกำจัดกิเลส องค์ก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ จากนั้นก็พระองค์ก็ได้ เสวยมุตภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เรียกว่ารัตนบัลลังก์เจดีย์ นะครับแล้วก็พระองค์ก็จึงได้ เสวยมุตสัปดาห์ที่2ที่อนิมิตเจดีย์สัปดาห์ที่3ที่ชนะจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่4ที่พระเจดีย์สัปดาห์ที่5พระองค์ก็ เสด็จมาประทับแล้วก็เสวยมุตในสถานที่ตรงนี้ ดังนั้นสถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่ นางสุชาดาขอพรและสำเร็จพระนางก็ได้มาบวงสรวงเทวดาคือได้มาถวายข้าวมัทุปายาต แล้วก็เป็นสถานที่ที่พระองค์นั้นได้มาเสวยมุตสัปดาห์ที่5ในสถานที่ตรงนี้ จากนั้นนะครับพระองค์ก็ไปเสวยมุตในสัปดาห์ที่6ที่ต้นที่สระมุจลินที่มีพญานาคได้แผ่พังพานปกพระวรกายของพระองค์นั่นก็คือว่าเป็นสถานที่สำคัญสัปดาห์ที่6ส่วนสัปดาห์ที่7พระองค์ก็ไป เสวยมุตในที่ต้นราชายตนะ ที่ภายใต้ต้นราชายตนะมีตปุสสะกปาลิกะ ขอถึงพระพุทธพระธรรมแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีพระสงฆ์ครับ แล้วก็พระองค์ก็ได้ เสด็จมาที่นี้อีกครับแล้วก็ได้ สหบดีพรหมจึงอาราธนาให้พระองค์ได้แสดงธรรม พระองค์ก็ได้ พิจารณาอุทกดาบสอาดาดาบสท่านก็เสียไปแล้วจึงได้เห็น อัญญาโกณฑัญญะท่านได้ทำบุญทำกุศลไว้ก็จึงได้เดินทางไปเมืองพาราณสี250 กิโลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จไปแล้วก็พระองค์เดินทาง11 วัน จากนั้นก็ไปแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทำให้อัญญาโกณฑัญญะท่านได้ รู้แจ้งธรรมในสถานที่ตรงนั้นจึงมีพระสงฆ์เกิดขึ้น มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบบริบูรณ์เป็นศาสนาที่สมบูรณ์นะครับเรียกว่าเมืองปฐมเทศนาอริยสัจเมืองอุบัติอริยสงฆ์เมืองจำพรรษาพุทธองค์เมืองปฐมวงศ์บาสกเมืองปฐมศกเผยแผ่พุทธศาสนา เมืองปฐมงามยอดเยี่ยมพระปฏิมาเมืองปฐมธาราพุทธจันจรเมืองนครแห่งอริยธรรม หลังจากนั้นก็มีอัญญา มีท่านวัปปะภัททิยมหานามะอัจฉริได้สำเร็จโสดาบันแล้วก็ได้ขอบวช วันที่5พระองค์ก็ได้มาแสดง อนัตตลักขณสูตรที่ธรรมราชิกสถูป ก็ทำให้มีพระสงฆ์ชุดแรกซึ่งเป็นพระอรหันต์นะครับคือ องค์ก็พูดถึงเรื่อง รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ทำให้ท่าน อัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยมหานามะอัจฉริ ก็ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วก็มีพระ สงฆ์ชุดแรกเกิดขึ้นที่ เมืองพาราณสีจากนั้นก็มียสะก็เป็นลูกของ นางสุชาดานะครับได้ มา ฟังธรรมแล้วก็ได้สำเร็จอรหันต์ซึ่งเป็นฆราวาส นั้นก็ถือว่านางสุชาดานั้นก็เป็นแม่ที่มีความสมบูรณ์ลูกชายที่สำเร็จอรหันต์แล้วก็ มี ความเป็น เรียกว่าอริยบุคคลทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ ต่อมาก็มีเพื่อน54ท่านแล้วก็ได้มา ฟังธรรมแล้วก็ได้พอบวชแล้วก็ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์อยู่ที่ เมืองพาราณสี ตอนนั้นก็มีพระอรหันต์ชุดแรกก็มีพระอรหันต์อยู่ที่เมืองพาราณสีนั้น60รูปนะ ก็ เป็นถือว่าเป็นสถานที่ที่มี พระอริยบุคคลมีพระอรหันตสาวกพระองค์ก็ได้อยู่ที่เมืองพาราณสี พรรษาที่1ครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาแล้วก็ ต่อมาหลังจากออกพรรษาแล้วพระองค์ก็ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนาที่บอกว่าจลถาภิกขเวพหุชนะอิตายะพหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางไปยังหาที่ต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ชาวโลกโดยอรรถพยัญชนะ ส่วนเราจะเสด็จไปที่พุทธคยา หลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จมาระหว่างทางก็140 กิโลพระองค์ก็ได้ เห็นพระควัคคี30ได้มาขอฟังธรรมแล้วองค์ก็แสดงธรรมได้ พระควัคคีได้ขอบวชแล้วก็สำเร็จอรหันต์ต่อมาก็ ทำให้ มีพระสงฆ์ชุดที่ เกิดขึ้นมาอีกนะครับต่อมาพระองค์ก็เสด็จมาที่ พุทธคยาแล้วก็ได้มา แสดงธรรมที่เขาพรหมโยนีซึ่งมี แสดงอาทิตตปริยายสูตรแก่ชฎิลสามพี่น้องลูกกัสสปะขยากัสสปะนทีกัสสปะ แล้วก็ มี พระ ขอบวชแล้วก็มีเรียกว่าได้มาอีก 1,003 องค์ จากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จไปที่ เมือง พุทธเมืองราชคฤห์หรือว่าแคว้นมคธไป ประดิษฐานพุทธศาสนาเมืองภูผาคิชกูฏเมืองบุตรข้าพ่อเมืองหมอเทวดาเมืองมหาเศรษฐี เมืองปัญจคีรีนครเมืองสอนธรรมบันมาคะเมืองพระบรมสารีริกธาตุเมืองมหาราชลือชาเมืองม้าขืนขม เมืองขนมขาชาเมืองสังคายนาครั้งแรกเมืองแขกแบ่งชนชั้นเมืองเวรุวันวัดป่า นะครับพระองค์ก็อยู่นั้นก็พรรษาที่2 3 4 11และ20นะครับ ส่วนพรรษาที่5ก็อยู่ที่คูตคามที่ป่ามหาวันนะครับพรรษาที่9อยู่ที่นิโคธารามพรรษาที่10ที่วัดโคสิตาราม วัดที่11ที่ป่าลีลยกะนะครับ21ถึง44อยู่ที่วัดบุพารามแล้วก็วัดเชตวันมหาวิหาร พรรษาที่45ครับก็ อยู่ที่ เวฬุวคามที่เมืองไวสาลี จากนั้นพระองค์ก็ได้ปลงอายุสังขารที่ป่าวาและเจดีย์นะครับ แล้วก็ได้ <coughs> เหตุผลที่พระเจ้าปลงอายุสังขารก็เหตุผล3ประการก็คือ พุทธศาสนาตั้งมั่นพุทธบริษัทปฏิบัติถูกต้อง แล้วก็พุทธบริษัทสามารถที่ตอบปัญหาได้นะครับ แล้วก็พระองค์ก็เหตุผลที่เดินทางไปปรินิพพานที่กุสินาราก็ในเหตุผล3ประการก็คือ เพื่อแสดงสุทัศนสูตรเพื่อโปรดศิษย์คนสุดท้ายเพื่อแบ่งพระบรมสารีริกธาตุอย่างสามัคคีธรรมอันนี้คือเหตุผล จากนั้นพุทธศาสนาก็เจริญมานะครับ แล้วก็มีความเรียกว่าความโดดเด่นสวยงามเป็น พุทธองค์เป็นมนุษย์เกิดมาเพื่อมนุษย์โดยแท้ แล้วก็พระองค์ก็ได้ ฝากธรรมและวินัยว่าเป็นตัวแทนของพระองค์ แล้วก็ กุลบุตรใดระลึกถึงเราตถาคตให้เดินทางมายังสถานที่4ตำบล คือสถานที่ประสูติสถานที่ตรัสรู้สถานที่แสดงธรรม ตอนนั้นเมื่อมาบูชาสักการะด้วยจิตอันเลื่อมใสชนเหล่านั้นหลังจากตายไปก็จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ นั้นพระองค์ได้รองรับการที่เราได้สร้างบุญงามความดี ยิ่งเรานั้นได้ ปฏิบัติให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้อยู่ในสเต็ปของความเป็นอริยบุคคลคือ พระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องมากลับเวียนว่ายตายเกิด พระโสดาบันนั้น เกิดอยู่ในระดับ3 step คือ1 7ชาติ3ชาติแล้วก็1ชาติ สกทาคาก็3ชาติอนาคาก็2ชาติอรหันต์1ชาติ ก็จะเป็นผู้ที่ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานในการเกิดฉะนั้นก็ถือว่าเราได้มาบูชาสักการะ ในสถานที่ก็ขอ บุญบารมีให้ทุกท่านได้ดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงความเป็น พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยทุกท่านเทอญ